สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผมฟู mag อีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับ ก็ยังสามารถ ติดตามแล้วก็รับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook ชื่อฟู mag เช่นเดียวกันนะครับ เชื่อว่าผู้ที่กำลังสนใจอาวุธปืนนะครับ แบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ ก็มักจะมี คำถามขึ้นมาในใจข้อหนึ่งนะครับว่า ไอ้ปืนกึ่งอัตโนมัติเนี่ยมันมักจะมีการขัดลำนะครับ แล้วลักษณะของการขัดลำของปืนกึ่งอัตโนมัติเนี่ยมันขัดลำกันแบบไหนบ้างนะครับ ก็เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็คงจะอยากจะรู้นะครับ ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของคำว่าปืนขัดลำนะครับ ของปืนกึ่งอัตโนมัติ หรือว่าปืนแมกกาซีนเนี่ยนะครับ เราก็ต้องขอเกริ่นไปสักนิดหนึ่งนะครับว่าในอดีตนะครับ ตั้งแต่ปี 80 ลงไปนะครับ ปืนแบบกึ่งอัตโนมัติแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะครับ หลายยี่ห้อนะครับ หลายรุ่นนะครับ ไม่ชอบกระสุนแบบ หัวรูอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าอาจจะเรียกว่าหัวระเบิดนะฮะเรียกกันแบบบ้านๆนะครับ บางทีนะครับบางคนนะครับ ตั้งใจที่จะไปซื้อปืน แบบแมกกาซีนอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าบังเอิญแล้วนะครับ เห็นว่าเขาใช้กระสุนหัวรูแล้วขัดลำนี่นะก็ เสียความรู้สึกไปเลยนะครับ แต่นับตั้งแต่ปี 80 ขึ้นมานะครับ ปืนแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับยี่ห้อชั้นนำบนโลกใบนี้นะครับ ปราศจากข้อสงสัยเรื่องของการขัดลำเอาละในเมื่อ เขาออกแบบมาดีแล้วนะครับ พัฒนามาดีแล้วนะครับเรื่องกระสุนหัวรูนะฮะเปอร์เซ็นต์ของการขัดลำนั้นไม่มีนะครับ แต่ก็ยังเกิดขึ้นให้เห็นบ้างเนืองๆนะครับ แต่ถ้าเกิดมันขัดลำในระหว่างที่เราซ้อมยิงในสนามยิงปืนนั้นก็คงไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดมันขัดลำอยู่ในภาวะที่ใช้งานจริง ๆ นะครับ บางคนนี่ไปไม่เป็นก็มีนะครับ วันนี้ผมเอาปืนตัวอย่างนะฮะ หนึ่งกระบอกหนึ่งยี่ห้อหนึ่งรุ่นมาให้ ทุกท่าน ดูว่า ปืนเนี่ยมันขัดลำเนี่ยที่เรามักจะพบเจอกันนะครับ เราจะพบเจอในลักษณะไหนนะครับ ประการที่1นะครับ แบบนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าขัดลำแบบคลาสสิกแบบง่ายๆนะครับ ปืนกระบอกนี้มีกระสุนอยู่ในแมกกาซีน จำนวน1นัดนะครับ ขัดลำแบบนี้นะครับก็เรียกว่าคาบปล่องไฟนะครับ การแก้ไขก็ง่ายๆนะครับซึ่งปืนในระบบเข็มพุ่งอย่างเช่นกล็อกนะครับ การขัดลำแบบนี้นะครับแก้ไขง่ายๆนะครับ บางท่านก็อาจจะแค่ อย่างนี้นะครับบางท่านก็ถึงก็ต้องถอดแมกกาซีนออกมานะครับ แบบนี้พบเจอได้ง่ายๆนะครับขัดลำแบบดังที่เห็นนะครับคือคาบปล่องไฟนะครับ แบบที่2นะครับ ขัดลำในลักษณะอย่างนี้นะครับ ช้าเลยนะครับบางท่านเจอในลักษณะแบบนี้นะครับ ถึงกับใช้งานไม่เป็นเลยนะครับ ขัดลำในลักษณะแบบนี้คือ ปลอกเก่านะครับ ซึ่งถูกทำการยิงไปแล้วนะครับสังเกตดูนะครับ จะมีรอยตีเข็มแทงชนวนที่ปลอกกระสุนนะครับปลอกเก่านะครับบวมติดรังเพลิงนะครับ แล้วก็ ทำให้เหล็กคัดปลอกนั้น คัดปลอกออกมาไม่ได้นะครับ และหลายเคสแบบนี้นะครับ เหล็กคัดปลอกหักก็เคยเห็นมาแล้วนะครับ ขัดลำในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าหนักหน่วงพอสมควรนะครับบางคนไปไม่เป็นเลยนะครับ ปลดแมกกาซีนนะครับบางที ปลดไม่ออกเนี่ยนะฮะเนี่ยนะฮะเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับ เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ ขัดลำแบบนี้นะฮะ ไปไม่เป็นเลยนะครับเนี่ยนะฮะสังเกตดูนะครับ ร่องล็อกสไลด์ยังไม่ถึงนะครับ นะฮะนี่นะฮะ วิธีแก้ไขก็ง่ายๆนะครับเนี่ยนะฮะ นี่นะครับ แต่ว่าในกรณีที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับคือปลอกกระสุนมันบวมคับรังเพลิงนี่แก้ไขยากนะครับ ท่านต้องเลือกพิจารณากระสุนนะครับ ประเด็นที่3นะครับนี่นะฮะ ตัวนี้ก็พอสมควรนะครับคือกระสุนแย่งกันเข้านะครับสังเกตดูนะครับ กระสุน1นัดนะครับ กำลังจะเข้าไปที่รังเพลิงนะครับ นี่นะฮะ1นัดก็อยู่ในแมกกาซีนกำลังจะขึ้นเข้าไปในรังเพลิงนะครับ
What? What the fuck?
ก็อาจจะเกิดจากหลายประเด็นนะครับบางท่านก็บอกว่ากระสุนแรงอ่อนนะฮะบางท่านก็บอกว่าสไลด์ถอยหลังเร็วเกินไปนะครับมันก็มีปัจจัยหลายประการนะครับ ขัดลำ3แบบนี้เชื่อว่าหลายๆท่านคงได้พบเจอนะครับสำหรับท่านที่ใช้ปืนแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับการขัดลำของปืนเท่าที่ผมเคยเห็นก็มีอยู่3รูปแบบนี้นะครับ เอาละครับแล้วก็เชื่อว่านะครับ ผู้ที่ใช้งานปืนแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับก็คงจะไม่อยากให้ปืนตัวเองขัดลำไม่ว่าจะเป็นการใช้งานหรือว่าเป็นการซ้อมยิงนะครับ ก็วิธีการแก้ปัญหาง่ายๆนะครับก็คือ ทดสอบกระสุนที่เราใช้ประจำนะครับว่าเราใช้ยี่ห้อไหนนะครับ รูปแบบหัวกระสุนแบบไหนนะครับ แล้วก็การดูแลรักษานะครับ การใส่น้ำมันหล่อลื่นนะครับ ให้ตรงจุดนะครับ ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับ ปืนทำงานได้คล่องตัวนะครับ แก้ไข2เรื่องนี้ปืนของท่านไม่มีขัดลำแน่นอนนะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ต่อผู้ใช้ปืนนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ถ้าเป็นผู้ที่เคยใช้อาวุธปืนมาบ้างแล้วก็ถือว่าทบทวนความรู้กันไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นท่านที่ยังเป็นมือใหม่อยู่ก็ รับรู้ไว้นะครับ รู้ไว้ใช่ว่านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะมีเรื่องอะไรพูดคุยกันนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ ส่วนวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านครับผม สวัสดีครับ